สวัสดีครับผมวันนี้เราพาทุกคนมารู้จักกับอาหารนกตัวหนึ่งครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นอาหารเป็นของทานเล่นเป็นของเล่นเป็นอุปกรณ์ช่วยให้นกของคุณเนี่ยเงียบลงไปได้กับตัวนี้เลย Prestige Stick นั่นเองครับ Prestige Stick คืออะไร Prestige Stick เนี่ยก็คือธัญพืชนะครับอัดแท่งนะครับซึ่งมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายน้ำพงน้ำผึ้งอะไรมีหมดเลยนะทุกคนทำให้เขาเนี่ยมีความน่ากินแล้วก็มีความหอมแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยซึ่งพอเราแกะกล่องมาเนี่ยก็มีให้เราถึงสองแท่งด้วยกันและตรงส่วนที่ผมจับเนี่ยสีแดงๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเอาไปยึดติดกับในกรงทำเป็นคอนแล้วก็ให้นกเนี่ยเดินไปแทะกินเล่นได้ด้วยนะครับซึ่งพอเราแกะมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่านกผมเนี่ยก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะแอดมินก็เอามาลองปุ๊บอุ้ยนกแทะเลยนะครับซึ่งมันทำให้นกของเราเนี่ยได้ทั้งการกินแล้วก็การเล่นไปด้วยเพราะนิสัยของนกทุกคนรู้อยู่แล้วนกชอบแทะชอบทำอะไรไปเรื่อยๆนะฮะพอได้ตัวนี้เข้าไปโอ้เงียบกิ๊บเลยนะครับแล้วก็แทะกันเพลินทุกคนสังเกตได้จากในคลิปเลยนะครับว่านกเนี่ยชอบจริงๆพอแทะได้ชิ้นหนึ่งปุ๊บเขาก็จะเดินออกไปแล้วก็ไปแทะแทะแทะกินกินกินพอกินเสร็จเขาก็จะกลับมาแทะใหม่ซึ่งมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับคนเลี้ยงนกอย่างเรามากๆเพราะต้องการให้นกเนี่ยได้ทั้งกินแล้วก็เล่นแล้วก็นอนนะฮะอ่าพอเราเอามาให้ทุกตัวก็ถือว่าชื่นชอบมากๆโดยเฉพาะตัวนี้ก็คือแทะกระจายแบบว่าฉันแทะชิ้นเล็กๆไม่ได้ต้องชิ้นเดียวใหญ่ๆเลยแล้วเดี๋ยวเอาไปแทะเองนี่พอแทะเสร็จปุ๊บเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไปพ่อเอากลับมานี่ก่อน <laughs> ฉันจะแทะอีก นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยกับ Prestige Stick ตัวนี้นั่นเองครับ